โรงเรียนชุมชนบ้านพบพระ เราจะสร้างโอกาสทางการเรียนรู้ สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน โรงเรียนชุมชนบ้านพบพระ ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งสามแปด หมู่สอง ตำบลพบพระ อำเภอพบพระ จังหวัดตาก จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ไปจนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งพันสี่ร้อยสาม คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน เจ็ดสิบ คน ภายใต้การบริหารงานของดอกเตอร์ภูรินทร์ชนินกุล ผู้อำนวยการโรงเรียน วิสัยทัศน์ โรงเรียนชุมชนบ้านพบพระ เป็นโรงเรียนที่มีผลงานเชิงประจักษ์ ด้านการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน คุณธรรม จริยธรรม ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีทักษะพื้นฐานสำหรับศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และเป็นพลเมืองที่ดี พร้อมก้าวสู่สากล ปรัชญา การเรียนดี สามัคคี มีวินัย อัตลักษณ์ นิยมไทย วินัยดี มีจิตอาสา ตราประจำโรงเรียนเป็นรูปอักษรออ่าง สามเหลี่ยมมีดอกบัวอยู่ตรงกลางอักษร สีประจำโรงเรียน สีเหลือง และสีดำ แม้ในประเทศไทย ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นอู่ข้าวอู่น้ำของเอเชีย ก็ยังมีปัญหาของการขาดอาหาร ปัญหาทางสุขภาพอนามัย การเจ็บป่วยด้วยโรคต่างๆ ที่น่าจะรักษาหรือป้องกันได้ โดยการปฏิบัติให้ถูกต้องในเรื่องอาหารการกิน ความสะอาด สุขลักษณะ สิ่งแวดล้อมเหล่านี้เป็นต้น ความตอนหนึ่งจากพระราโชวาทของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในพิธีเปิดการประชุมโภชนาการแห่งเอเชีย ครั้งที่สี่
โรงเรียนชุมชนบ้านพบพระเป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา แน่นอนว่าเด็กปฐมวัยจนถึงชั้นประถมศึกษา ได้รับประทานอาหารกลางวันครบทุกคน แต่คงปฏิเสธไม่ได้สำหรับนักเรียนมัธยมศึกษาตอนต้น ที่มีฐานะทางบ้านยากจน คงไม่มีเงินซื้ออาหารกลางวันรับประทาน จึงเป็นที่มาของการพัฒนานวัตกรรม การบริหารจัดการพื้นที่เชิงสร้างสรรค์ด้วยกระบวนการมีส่วนร่วมอาหารกลางวันต้นแบบ โดยที่ต้องการให้ผู้ปกครอง ชุมชน ผู้นำท้องที่ท้องถิ่น มีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน จึงเป็นที่มาของนวัตกรรม โดยใช้ทรัพยากรในพื้นที่ที่มีให้เกิดประโยชน์สูงสุด เช่น ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง พืชผลทางการเกษตรของอำเภอพบพระ เพื่อนำผลผลิตเหล่านี้ส่งต่อโครงการอาหารกลางวัน เพื่อให้เด็กมัธยมได้รับประทานอาหารกลางวันครบทุกคน
ครับศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านพบพระกลางหมู่สองนะครับก็ได้จัดกิจกรรมปลูกข้าววันแม่เกี่ยววันพ่อนะครับซึ่งได้เป็นภาคีเครือข่ายของโรงเรียนชุมชนบ้านพบพระนะครับซึ่งศูนย์เรียนรู้ตรงนี้ก็จะมีการปลูกข้าวนะครับแล้วก็เลี้ยงปลาปลูกผักจะเป็นปลูกผักเกี่ยวกับระบบอินทรีย์นะครับไม่ใช้สารเคมีส่วนหนึ่งก็จะได้ไปให้กับกับอาหารกลางวันเด็กโรงเรียนชุมชนบ้านพบพระนะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นระบบอินทรีย์นะครับไม่ได้ใช้สารเคมีใดๆเจือปนนะครับ
อาหารนอกจากเป็นปัจจัยในการดำรงชีวิตของมนุษย์แล้ว ยังมีความสำคัญต่อคุณภาพทางการศึกษา จึงนำมาสู่การบริหารจัดการพื้นที่เชิงสร้างสรรค์ ผสานสังคมแห่งการเรียนรู้ มุ่งสู่อาหารกลางวันอย่างมีคุณค่า เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตอย่างยั่งยืน นอกจากการดำเนินงานการใช้นวัตกรรมการบริหารจัดการพื้นที่เชิงสร้างสรรค์ ด้วยกระบวนการมีส่วนร่วม อาหารกลางวันต้นแบบแล้ว ทางโรงเรียนยังจัดทำโครงการก้าวตามรอยพ่อ สานต่อความดีวิถีพอเพียง โดยยึดหลักความพอประมาณ ความมีเหตุผล มีภูมิคุ้มกัน ภายใต้เงื่อนไขพื้นฐานความรู้ คู่คุณธรรม โดยการบูรณาการในการจัดการเรียนการสอน การประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน เชื่อมโยงจากโรงเรียนสู่ชุมชน ตั้งอยู่บนพื้นฐานของทางสายกลาง เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจ และมีทักษะพื้นฐานในการดำเนินชีวิต ตามแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีอาหารกลางวันที่มีคุณภาพ มีคุณค่าทางโภชนาการสำหรับบริโภคตลอดปีการศึกษา โดยใช้ผลผลิตทางการเกษตรที่ผลิตขึ้นทั้งภายในและภายนอกโรงเรียนมาประกอบอาหาร อันจะส่งผลต่อพัฒนาการของผู้เรียนในทุกด้านอย่างมีคุณภาพ นอกจากนี้ทางโรงเรียนยังมีกิจกรรมโครงงานคุณธรรม เฉลิมพระเกียรติเยาวชนไทย ทำดีถวายในหลวง ส่งเสริมให้นักเรียนมีทักษะกระบวนการคิดที่มีวินัย ซื่อสัตย์สุจริต อยู่อย่างพอเพียง มีจิตสาธารณะ และยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรม เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน อันจะนำมาซึ่งการปลูกฝังให้นักเรียนเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์สุจริต โรงเรียนชุมชนบ้านพบพระ เราจะพัฒนาในทุกด้าน ทั้งผู้บริหาร คณะครู และนักเรียน เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้อย่างมีความสุข เป็นคนดี คนเก่งของประเทศชาติ เราจึงสร้างสรรค์สังคมการเรียนรู้ มุ่งสู่โรงเรียนดีด้วยบวร ก้าวสู่องค์กรแห่งความสุข สวัสดีค่ะ